เพราะฉะนั้นมองให้รอบมองให้รอบมองให้รอบถ้าเรา เห็นไหมเป็นเหยื่อทางอารมณ์ เรามองว่าเราโดนกระทำจริงๆไม่มีใครกระทำเรานะเพราะความขาดสติเรากระทำตัวเองอยู่ทุกขณะ เมื่อใดที่เรามีสติเราจะเลือกได้เขาหยิบยื่นอะไรมาไม่จริงก็ไม่เห็นโกรธนี่ จริงก็ไม่เห็นโกรธนี่เพราะมันจริงนึกออกไหมไม่จริงก็ไม่เห็นโกรธเพราะมันไม่ จริงเราก็โกรธไม่จริงเราก็โกรธทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะมันมีความโกรธอยู่แล้วอยู่ในจิตเพราะอนุสัยที่มันฝังอยู่ในจิตมันเยอะมันพอใจในรสชาติแบบนี้ทำยังไงมันจะพอใจในการยอมรับทีเนี้ย ตัวยอมรับนี่แหละคือปัญญา เห็นความดีดดิ้นนี่แหละ เห็นความที่มันอยากอธิบายนี่แหละ ให้เขาเข้าใจเราผิดได้ไหม เนี่ยทานไปเลยทานความรู้สึกตรงเนี้ย ยากกว่าวัตถุนะเป็นความละเอียดขึ้นมาอีกระดับนึงให้วัตถุหยิบยื่นกันบางทีมันโอ้500 1,000 10,000 100,000 1,000,000 บางทีก็ให้ง่ายนะ แต่ให้ความไม่ได้ดังใจ มันทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายแต่เราจะจ่ายเป็นอะไรบางทีเราอาจจะติดหนี้เขาเป็นใน สิ่งตรงนี้ก็ได้เราถ้ามองในลักษณะของกรรมอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราไม่มีบังเอิญในเมื่อไม่มีบังเอิญการที่คนนึงมาว่าให้เราอาจจะเคยว่าให้เขาก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เขามาว่าให้เราสติปัญญาในปัจจุบันคือเราจะสร้างกรรมตรงนี้เพิ่มหรือเราจะแก้กรรมตรงนี้ให้หมดไปล่ะเพราะฉะนั้นผู้เจ้าถึงชี้ลงที่ปัจจุบัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีสติ หลายๆอย่างมันพอใจกับคำชมพอใจกับคำหวานแล้วก็ตายเพราะคำหวานนี่แหละ เราไม่เห็นเลยว่า มันมาในคราบของ เหมือนขนมหวานน่ะ เราเคยได้ยินไหมอะไรนะไออาบน้ำผึ้งอะไรนะ ยาพิษอาบน้ำผึ้งหรืออะไร
ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้ง
นั่นแหละทุกอย่างมันมาด้วยเปลือก มาได้ด้วยความพอใจก่อน เอาความพอใจตัวนี้แหละมันบาดลึกทีเนี้ยมันเป็นพิษเป็นภัยเพราะเราพอใจนี่แหละเราเลยไม่ค่อยระมัดระวัง แต่อีความไม่พอใจเนี่ยบางทีมันปึ้งมาเนี่ยมันไม่พอใจเลยมันง่ายอ่ะนึกออกไหมมันไม่ต้องรักษามันมองแล้วว่าเป็นศัตรูเลยอย่างเงี้ยแต่อีความพอใจนี่โอ้โห นึกออกไหมกินลึกมากๆเลยนะบาดลึก ก็ญาติธรรมท่านไหน <laughs> อยากเดินทางมาร่วมแจกผ้าห่มมาตั้งโรงทาน มาพูดคุยกันเข้ามาได้ในวันที่1 2 3ที่นาเยีย
หรือวันนี้ใครอยากที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะสนับสนุนโรงทานหรือว่ามีส่วนร่วมนะคะในงานมันมหาทานบ้านนาเยีย1 2 3
เราจะพวกเราก็จะเป็นโรงทานสายเปย์เหมือนเดิม
โรงทานสายเปย์
ใครอยากร่วมเป็นโรงทานสายเปย์กับหนู แจกตังอย่างเดียว
ก็สามารถร่วมได้นะคะธนาคารกสิกรไทยท่านแม่ชีเจิ้นจันปักหมุดไว้ให้ในหน้าเพจแล้ว
ร่วมสร้างเหตุ
ร่วมสร้างเหตุ
สร้างเหตุ เราก็มีหน้าที่แค่สร้างเหตุอะไม่ใช่หาเหตุนะ แค่สร้างแค่ทำ อะไรที่ทำไปแล้วทุกข์ก็อย่าทำ
ค่ะ
ถ้าทำแล้วก็อย่าทุกข์ ก็แค่นั้นแหละ ง่ายๆ คำว่าทำก็ทำตามเหตุปัจจัยทำเท่าที่กำลังเราไหว ทำเท่าที่เราทำได้ เหมือนหลายๆคนพยายามเหมือนมาถามเราว่าเนี่ย เรามีเงินอยู่ก้อนนึงเราควรทำยังไงดี ก็มาถามเราอะต้องตั้งคำถามดีๆนะว่าคำถาม <laughs> ต้องควบคุมคำถาม
เอามาทำอะไร
ไม่มีเหลือ <laughs> เหมือนเขาถามเรานี่แหละว่า อยู่บ้านปฏิบัติได้ไหมหรือเขาต้องบวชไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามเลยว่า มาถามเรานะทั้งๆว่าเราก็เลือกบวชอะนึกออกไหมอาจารย์ ถ้าอยากได้คำตอบต้องดูบุคคลที่ถาม ก็ในเมื่อเราบวชเราก็ต้องตอบว่าบวชดีกว่าสิ เพราะว่าถ้า ทำแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า อยู่ในฐานะไหนก็ภาวนาได้อันนี้จริงไหมจริงอยู่ในฐานะไหนก็ภาวนาได้หมดแหละแต่มันทำได้จริงไหมมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นแหละเพราะหนึ่งนะ ปัญหาของการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมันต้องเอื้อ ด้วยการทำมาหากินเอื้อด้วยปัจจัยสี่ถามว่าอยู่ตรงนี้ มันก็ทำเหมือนเดิมแหละทำหนักกว่าเดิมด้วย แต่การทำของเราการตื่นมาทำมันทำเพื่อองค์กรมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่การทำเพื่อ คนอื่นทำเพื่อองค์กรทำเพื่อให้ทุกอย่างมันรันไปได้เนื้อแท้จริงการทำลายตัวกับเป็นการทำเพื่อตัวเองที่แท้จริงแต่การทำเพื่อตัวเองอยู่ข้างนอกทำด้วยการแข่งขันเปรียบเทียบกับเป็นการทำด้วยกิเลสครับ มาว่าท่านหลวงตา หลวงตาไปกรุงเทพแล้ว เรียนแล้วคือขยัน เอาน้ำมะพร้าว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างกุฏิ ข้างกุฏิ ก็จะมี
เราก็จะมีบรรยากาศหลายๆข้าง
ใช่ ข้างซ้ายข้างขวา มีคำถามคุยกับหนูได้นะเพราะนานๆหนูมานั่งไลฟ์วันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งหนูก็จะออกไปในเยียแล้ว
ค่ะ
เพราะบางทีการ ไลฟ์การนั่งไลฟ์นี่ที่มันเป็นแบบพิธีรีตองมาก มันภาษาเราเนาะเรายังไม่ชิน3 ปีแล้วก็ยังไม่ชินกับการรับบท หน้าฉากอย่างนั้น อาจจะด้วยสันดานอาจจะด้วยอุปนิสัยที่เป็นอย่างเนี้ย ความไม่ต้องแปลงใดๆกับสื่อสารได้ดีกว่าบางทีการใส่ คือมันก็รันไปตามเหตุแหละมันก็ต้องธรรมชาติก็ต้องรักษาหลายๆอย่างแต่เราบางทีเราลืมความเป็นปกติธรรมดา หลายๆครั้งที่ เราลืมตัว เราเอาอะไรก็ไม่รู้มาฉาบทาความเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจที่แสนธรรมดา มันจะร้องไห้ก็ได้นะ มันจะรักก็ได้นะมันจะเกลียดก็ได้นะ มันจะบีบคั้นก็ได้นะ มันจะสบายก็ได้นะ แต่รู้จักมันไหม รู้จักอะไรที่เป็นเหตุทำให้ความรู้สึกพวกนี้เกิดขึ้นไหม เนี่ยคือการภาวนา คือการมารู้ตรงเนี้ย แต่บางทีเราเอาสิ่งอื่นตั้ง เราเอาสมมุติที่โลกให้ค่าตั้งจนลืมหัวใจที่แสนธรรมดาตรงนี้ มันเลยทำให้เราพลาดความสงบ หรืออาจจะใช้คำว่าความสุขในปัจจุบันไป เพราะเรามัวแต่ไขว่คว้าหาความสุขในอนาคต เราพยายามหาความมั่นคง แต่เรากลับไม่เรียนรู้และยอมรับเลยว่าความมั่นคงไม่เคยมีอยู่จริง เราไม่ได้เด็กตลอด ไม่ได้อยู่ในวัยกลางคนตลอด เนี่ยกำลังเข้าสู่วัยชราแล้ว เห็นไหม เขาสิคิดว่าเขายัง18บ่ได้เลย ต้องให้หัวใจเขา18ก็ตาม แต่หน้าเขามัน50แล้ว
คำถามจากแม่ชีแม่มนนะคะ ชื่อมนแม่ชีเจิ้นคะช่วยสอนวิธีดูจิตอยู่กับธาตุรู้ค่ะ
อย่าไปพยายามแยกแยะอะไรเลยอยู่กับลมไปเรื่อยๆหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้อย่าไปแยกอะไรทั้งนั้นพวกนั้นมันเป็นชื่อของธรรมะ มันเป็นผลที่เกิดจากการดูลมนี่แหละ แล้วเขาใส่ชื่อเข้าไป หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ชัดในรายละเอียดของลมเดี๋ยวมันจะเห็นการทำงานของอารมณ์เอง เดี๋ยวจะเห็นการทำงานของจิตเอง แต่ยิ่งเราไปพยายามเข้าใจเรื่องของจิต นั่นแหละคือการปรุงละ มันสร้างความรู้ตัวนี้ซ่อนขึ้นมา ยิ่งเมื่อใดที่เรียนรู้เยอะ กูรู้เยอะกว่าคนอื่นนะ กูกลับทุกข์กว่าคนอื่น ทุกข์ตัวเนี้ยเพราะอะไรอ่ะ เมื่อใดที่ไปฟังคนที่พูดไม่ตรงกับสัญญา ไม่ตรงกับสิ่งที่เราอ่านเรารู้มาคล่องชิบหายเลยนะ ไปนั่งฟังครูบาอาจารย์เทศน์อยู่แต่ละวัด โอ้โห คนนั้นทำไมพูดอย่างนี้เคยถูกอยู่คนเดียวนะเพราะฉะนั้นเข้าก็รู้ออกก็รู้รู้ลมพอลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สั้นรู้ยาวรู้ ทีเนี้ยมันก็จะเห็นว่า ดีใจก็รู้ ไม่พอใจก็รู้ สงบก็รู้หยาบก็รู้ อยากด่าเขาก็รู้ อยากไปนอนกับเขาก็รู้ มันปฏิบัติเพื่อรู้แค่นี้เองนะ แต่ถ้ามึงไม่รู้นี่มึงไปแล้วมึงทำทุกวิถีทางขยับเข้าไปด้วย
เพราะเขายังไม่รู้
เขาไม่รู้ก็ตามมึงรู้มึงจะหาวิธีเองนี่น้ำมะพร้าวเพิ่นเอามาหลายๆแค่มีสัญญาว่าน้ำมะพร้าวนั้นไปแล้วมึงเชื่อกูบ่พี่อาจจะขึ้นเดี๋ยวจะเอาน้ำมะพร้าวมาถวายพระขยันย่างจงกรมเลยนะจะบอกให้เอากาแฟบ่ซิมกาแฟหนูบ่พี่อ้วงกาแฟชิมกาแฟสิกาแฟพระสิ้นคิดดิ
เอาใส่นมเอาใส่นม
เพิ่นก็ขายกาแฟคือกันมีการอ้างกาแฟกันเกิดขึ้น
เน็ตอยู่วะเห็นเน็ตไปซอยเห็ดกาแฟกับพี่อ้วน
มันไม่มีอะไรที่จะต้องพยายามหรอก ที่คำว่าพยายามจริงๆสิ่งเดียวที่เราควรสู้คืออารมณ์ในความไม่ดีของเรานี่แหละ ไม่ใช่ไปสู้เพื่อที่จะแข่งขันกับข้างนอกหรอกไม่ใช่เราไม่ใช่ไก่ <laughs> เราไม่ต้องขัน
เป็นกระมังก็ได้
จะมีอะไรอะชีวิตเราทำให้มันวุ่นวายจนเป็นภาระเอง ก็บ่นว่าทุกข์เอง หาของมาห้อยทับถมตัวเอง ห้อยเส้นหนึ่งสองเส้น เยอะเข้าแล้วก็บ่นว่าหนัก เอาชาไทยเด้อ ชาลาวบ่จ้ะ มีเด้อจ้ะ คนลาวเอามา เห็นจังเป็นชาหยัง อ่านสิจัน
ขอโอกาสครับ ทุกสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติ มันจะเป็นโดยอัตโนมัติของมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดทุกขณะอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
เหมือนเรากินเยอะ มันก็แน่นท้อง นี่แหละคือสภาวะ เหมือนเราไม่กิน ท้องมันก็ร้อง นี่ก็คือสภาวะ เอาจริงๆ มันต้องรู้จักทุกขณะที่มันเกิดขึ้น แต่หลายคนแบบถามว่า นั่งภาวนาไป คนนั้นเห็นสีเห็นแสง ทำไมเราไม่เห็นแสงอะไรมั่งเลย ก็มันจะยากอะไรถ้าอยากเห็นแสงอะ จะไปนั่งหลับตาอย่างน้อยอยากเห็นแสงก็ไปเปิดไฟ คือเราสัญญามันไปหมายว่าเห็นเกิดอย่างนี้แล้วจะดี คือมันหมายมั่นยึดมั่นถือมั่นไว้หมดแล้ว เลยลืมความเป็นปกติธรรมดา พอออกจากหลงโลกก็มาหลงธรรม มาแปลงร่างเป็นนักปฏิบัติ ย่างค่อยๆ เตรียมคิดว่าเข้าใจว่าอาการทำอย่างนั้นแล้วจะมีสติ
ค่ะ
แต่ตรงนั้นมันคือผลจากการฝึก
ค่ะ
มันไม่ใช่เจตนาที่จะทำอาการขึ้นมา เราจับหลักผิด
ค่ะ
เราเหมือนเราหิวข้าวอย่างเงี้ยแต่เราพยายามสร้างความอิ่มให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ความอิ่มจะเกิดขึ้นได้ เพราะเรากินนะ
ค่ะ
สร้างยังไง มองยังไง ดมยังไง มันก็ไม่อิ่มนะ นี่คือความเป็นจริง เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้เราเห็นรายละเอียดของแต่ละอย่างก็คือการปฏิบัติ
ค่ะ
ความสงสัยไม่มีทางหายไป ถ้าไม่ปฏิบัติก็คือมีสตินี่แหละสิ่งที่พระเจ้าสอนท่านก็ชี้ชัดอยู่แล้ว
ค่ะ
ศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ
นี่คือมรรค
เขาถามบอกว่าแม่ชีเจิ้นคะ อธิบายการปฏิบัติเพื่อละอัตตาตัวตนค่ะ
ทิ้งค่ะ มันง่ายมากเลย อารมณ์ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น เขาเข้าใจเราผิด ทิ้งได้ไหม
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจเราถูกได้ไหม มันก็ถูกของเขาแหละ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยเห็นไหม มันไม่อยากทิ้งไง ทิ้งไม่ลงอ่ะ ลืมไม่ลง อยากให้เขาเห็นดีด้วย ทุกอย่าง
ค่ะ
ตดก็หอม <laughs> ดีมากเลยเราเนี่ยดีมากเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหม
มีคำที่เขากำลังแชร์กันอยู่ ล่าสุดนี้คำของหลวงตาที่แบบจงไร้ค่า
กูไร้ค่าไม่ได้อะ กูมีค่า
<laughs>
ตื่นมาปุ๊บ กูก็มีค่าน้ำ ค่าไฟ
ความเข้าใจก็คือบางคนเข้าใจว่าเราต้องทำตัวให้ไร้ค่า
ก็
ชอบมากเลย
แบกถุงปุ๋ยก็ได้ตัว ไม่ใช่อย่าง
กับความไร้ค่าในความหมายของหลวงตาจริงๆ นี่คืออะไรคะแม่เจิ้น
มึงต้องไปถามหลวงตาแล้วกูไม่สิ ความไร้ค่า ถ้าในมุมของกูนะ ถ้าในมุมของกูก็คือแค่ทำเหตุอะ ไม่เป็นเจ้าของได้ไหม
ไม่ใช่ว่าเราไร้ค่าเราไม่ทำอะไรเลย
อันนั้นก็โง่
ทำตัวให้เป็นคนไร้ค่า
มึงไม่ต้องทำอะไร มึงไร้ค่า
แล้วมึงหายทุกข์ไหม
ใช่
แสดงว่ามันไร้ค่า
มันไม่เห็นนะว่ามันทุกข์อยู่นี่เพราะมันอยากมีค่า ความไร้ค่าจริงๆก็คือการสร้างเหตุเฉยๆมันไม่ได้รู้สึกถึงความมีค่าหรือไม่มีค่า ถ้าจะพูดถึงเหมือนที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย ตื่นขึ้นมาปุ๊บจ่ายนะโอ้โหกูว่าถ้าเป็นปกติถ้าเป็นแต่ก่อนกูว่ากูหุบไหลไม่ได้กูต้องไปอย่างเงี้ยกูว่ากูน่าจะแบบโอ้โห
มีค่ามาก
กูมีค่ามากเลยนะเนี่ยกูเก่งกาบยังอ่ะอันนั้นก็กูจ่ายแล้วนี่อันนี้ก็กูซื้อแล้วเนี่ยวัดนี่ก็กูสร้างนะอย่างเงี้ยนึกออกไหมมีแต่กูแต่ภาวนานะกูภาวนาดีอ่ะกูภาวนาดีมากเลยอ่ะแต่มีแต่กูทุกอย่างเลยอ่ะ ลืมบางทีลืมว่ามาฆ่ากูทิ้งเสียนั่นแหละคือภาวนา เพราะฉะนั้นถ้าภาวนาแล้วทุกข์แสดงว่ามันมีกูไปเป็นเจ้าของอาการนั้น มันไม่ได้ดูยากเลยเพราะเราดูที่ผล ภาวนามา20 ปี แต่ทำไมอ่ะมันถึงทุกข์หนักกว่าเดิม ก็เพราะมีกูภาวนาตั้ง20 ปีถ้าภาวนาแล้ว20 ปียังทุกข์ขนาดเนี้ยโอ้โหบางทีก็สมควรแล้วนะ <laughs> อย่าถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็จะพูดตรงกว่านี้อีกอันนี้เซ็นเซอร์ไว้บ้างขอเลขบัญชีหน่อยครับ
จ้า
แต่หนูปักหมุดไว้แล้วคงพี่เขาคงไม่เห็นหนูกำลังจะบอกเขา
ก็สามารถที่จะมาร่วมได้นะงานมหาทานบ้านนาเยียเนาะ1 2 3นะที่จะถึงนี้ค่ะก็วันมะรืนนี้แล้วแหละก็จะถึงงานที่กำหนดการก็วันที่2ของเราเนาะคณะพระสงฆ์ก็จะไปบิณฑบาตที่บ้านนาเยียนะคะแล้วก็จะมีการแจกผ้าห่มแล้วก็โรงทานสายเปย์วันนี้เราจะมาร่วมกันใครอยากที่จะมาร่วมสร้างโรงทานสายเปย์กับท่านแม่ชีเจิ้นก็แจกค่ะโรงทานของเราไม่ได้ยุ่งยาก
โรงทาน เรามักง่าย <laughs> อยากได้อะไรไปซื้อเอาเองเลย
ใช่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 เราก็จะแบบว่าวันนี้คือใครอยากจะร่วมกับท่านแม่ชีเจิ้น
เราจำคำนี้ได้เลยนะจันช่วงแรกๆที่เราทำโรงทานมีหลวงพี่เพิ่นถามว่าทำไมทำอย่างนี้แล้วเราตอบเพิ่นว่า เรามักยากเขาวางสิเพิ่นบอกว่าคือบ่เฮ็ดง่ายๆเขามักยากเขาทุกวันนี้เรามักง่าย <laughs> แต่ก่อนเนี่ยมันมีสัญญาไงทุกอย่างต้องเป็นของเลิศของคือเราอ่านเยอะฟังเยอะแล้วสัญญาอย่างเงี้ยมันวนอยู่ในหัวเราแล้วแบบเราเวลาเราอยากทำอะไรเราก็ คำว่าเลิศก็คือตามที่กำลังสติปัญญาเราหาได้ในช่วงนั้นๆนั่นแหละถ้ายังมีสองอย่างให้เลือก เราจะเลือกดีที่สุดในขณะนั้นนี่คือนิสัยแล้วเวลาทำแต่ละอย่างออกมาก็ต้องมีเซตมีนั่นมีนี่ เราถึงเข้าใจพี่นุช <laughs> นิสัยคนแต่ละคนไงจริงๆนะ เราจะไปมองว่าผิดหรือถูกก็ไม่ได้เพราะมันเป็นความพอใจของคนแต่ละคน นะ คำว่าผิดถูกจริงๆมันเป็นแค่เรื่องความเห็น เป็นเรื่องความเห็นอะไรที่ไม่พอใจเราก็มองว่าถูก จะมองว่าคนกินเหล้าผิด ก็เขาพอใจมันก็ถูกของเขาเราไม่พอใจเราแค่ไม่ไปยุ่งอย่างเงี้ย แต่สภาพทุกข์ที่เป็นผลก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนในแต่ละขณะอีกทีเนี้ยมันวัดสอบจากบุคคลคนนั้นในจิตใจแต่ละดวงในแต่ละขณะ เพราะฉะนั้นมีเหตุอะไรให้ทำ มีเหตุอะไรที่เป็นกุศลให้ทำรีบทำนะ ตอนที่ยังมีโอกาสที่พอที่จะทำได้ ร่างกายของเราความมีชีวิตของเรามันมีวันหมดอายุมันไม่ได้ตั้งอยู่ได้นานเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำบุญนะคะ ทำเถอะค่ะ ทำกับพวกเราเถอะค่ะ ความไร้สาระบางทีมันก็มีสาระในตัวมันเองนะ ความมีสาระของเรา บางทีเราต้องอย่างนี้นึกออกไหมถ้าเมื่อใดที่ต้องอย่างนี้เริ่มทุกข์แล้วนะนึกออกไหม แต่ถ้าเมื่อใดที่ยังไงก็ได้ ก็ยอมรับได้ไหมเขาเป็นอย่างนั้น เราชอบกินกาแฟจันชอบกินชาก็ โอ้เนี่ยไม่มีปัญญากะลากูบ่กินกาแฟสิกูกะสิบ่มีปัญญาบางที บางสิ่งบางอย่างมันก็ ตลกดีนะ ตลกดี มองโลกนี้เป็นของว่าง ไม่ใช่อาหารว่าง <laughs> มันเป็นคำเหมือนจำไม่ได้มันมองเป็นของว่างไม่ได้เพราะมันมีเรา มันจะมองเป็นของว่างได้เพราะมันไม่มีเรา ความไม่มีเรานั่นแหละคือกำลังของสติปัญญานั่นแหละคือสุญญตาทีนี้เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการให้ทานในวันนี้แหละค่ะ <laughs> ถึงจะเป็นของว่างดีที่สุด ก็จะเที่ยงแล้วพวกเราก็จะไปนาเยีย
ค่ะ
ถ้ายังไงก็จะเดี๋ยวใกล้จะถึงก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึง ใครอยากร่วมลงทานสายเปย์กับพวกเรานะคะสายเปย์จริงๆค่ะเปย์ เปย์เล็บเสียบเลยนะคะ
เปย์เล็บเซฟ
จะรู้ไหม
ไม่
ก็คือเปย์
ค่ะก็เดี๋ยวเนาะใครอยากที่จะร่วมทำบุญนะวันที่1 2 3ก็สามารถที่จะร่วมได้ลงทานสายเปย์เราเคยเห็นภาพหลายๆภาพแล้วแหละว่าวันนี้ การให้อย่าได้เรียกว่าอย่าใช้คำพูดว่ารู้อย่างนี้เราจะมาทำทีหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราได้
รู้งี้ทำดีกว่า
ค่ะวันนี้เราก็ตัดสินใจเนาะวันนี้
ทำเลยค่ะ
เป็นโอกาสวันนี้เราจะได้ยินพ่อแม่คุยกันเสมอว่าวันนี้โอกาสเนี่ยมันไม่ได้มา
น้ำท่วมก็ไม่ได้ท่วมบ่อยๆนะคะตอนนี้หลวงตาก็เดินทางไป เมืองโบราณใครอยากร่วมกับหลวงตาก็ร่วมนะคะใครอยากร่วมกับหนูก็ร่วมนะคะ
ตอนนี้เราเหมือนจะแยกทีมกันชัดเจน
พี่เพชรร่วมกับหนูหรือร่วมกับหลวงตาคนละครึ่งนะ
พี่คม 1,000 จ้าพี่เพชรด้วย
สาธุค่ะ
พี่เพชรพี่คม
ร่วมลงทานโอนแล้วครับ ได้ค่ะพี่คม
พี่คมพี่เพชรเนาะก็ร่วม
พี่คมพี่เพชร
ใครที่อยากจะร่วมนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมทำกับท่านแม่ชีเจิ้นก็สามารถที่จะร่วมได้
รอติดตามเรื่อยๆเดี๋ยว จะมีอะไรมาแจก
ค่ะ
ใครไม่ร่วมไม่ให้นะ
กดติดตามไว้นะคะ
อะไรนะคะ
มีคนถามมาแล้วว่าไอ้ มีปฏิทินไหม
มีค่ะเนี่ยร่วมมาเลยค่ะ
มีคนมาถามเรื่องปฏิทินกันมามากพอสมควรเนาะก็ปฏิทินของวัดเราเนาะที่เป็นส่วนกลางของวัดเราก็เรากำลังท่านแม่ชีเจิ้นกำลังดำเนินการทำอยู่นะก็น่าจะ
เขาบอกว่าจะส่งมาให้วันที่ 1
ประมาณวันที่ 1เดือนหน้า ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคือบอกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จงานบ้านนาเยียเนี่ยเราอาจจะมาไลฟ์กันอีกรอบนึงในเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินเนาะพยายามที่จะจัดส่งให้ภายในปีนี้นั่นแหละเพราะหลายคนแบบว่าทักเข้ามาถามกันเยอะมากๆว่ามีปฏิทินหลวงตาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะมีสติรับปีใหม่
เป็นปฏิทินที่
ไม่ว่าจะปีไหนก็เหมือนเดิมนะ ถ้าขาดสติ
วันนี้อย่าเพิ่งจองกันเข้ามานะคะ แต่ว่า
โอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาไล่สลิปวันนี้แหละ เดี๋ยวหนูจะแจก
ค่ะ
ปฏิทินมีสติรับพรปีใหม่
รับปีใหม่เนาะ
เอาหลวงตาบอกว่าเมื่อใดที่ถ้าใครขี้ไม่ออกให้ไปติดไว้ในห้องน้ำเอาจริงๆหลวงตาพูดอย่างนั้นจริงๆให้ไปติดหลวงตาไว้ในห้องน้ำนะใครท้องผูกไม่หน่อยว่าสิผูกก็บาดอันบาดไม่หน่อยเขาไม่หน่อยก็เอาหายังปิดตาหลวงตา <laughs> ก็อย่างนั้นหันหน้าหลวงตาเขาผนัง
ขอให้ธาตุขันธ์แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพด้วยค่ะห่วงใยพี่เพชรฟังแม่ไปก็หัวเราะตามแม่ไปค่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ยิ่งหัวเราะหนักเลยพี่เพชร
วัดยาวะโนภาสร่วมทำโรงทานสายเป็น100 บาท
สาธุ
ศักดิ์สุริยันโนนน้อย ร่วมทำบุญกับแม่เจิ้น50 บาทครับ คุณจันทร์อเนกลาบเสรี สาธุขอร่วมบุญกับแม่เจิ้น500 บาทค่ะ มีความสุขที่ได้ฟังแม่ชีเจิ้นไลฟ์ค่ะ
หนูก็มีความสุข ถ้าพี่โอนมาหนูจะมีความสุขกับพี่ความสุขหนูขึ้นอยู่กับจำนวน
เป็นว่ารู้กันเนาะเราอยากให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีความสุข
ใช่
มีเหตุ
อยากมีความสุขอีกไหมคะ
เราจะมาสร้างเหตุแห่งความสุข
มันมีครั้งหนึ่งปีแรก ๆ เลย พี่อะไรวะ ประมาณเขาจำไม่ได้เขาซื้อแบบเราเขาเห็นพวกเราอยู่ป่ากันเนาะเขาก็มาจากในเมืองเขาก็ซื้อ KFC ซื้อของซื้ออะไรมาซื้อพิซซ่าซื้ออะไรมาเต็มเลย ช่วงนั้นก็จะมีเรามีแพทมีพี่หญิง มีชีแอน ซื้อมาก็พากันนั่งกินกัน แล้วแกก็นั่งดูกินนะอาจารย์แล้วแกก็บอกว่าพี่มีความสุขมากเลย เห็นพวกน้องได้กินอย่างเงี้ย พี่มีความสุขมาก เราก็เลยถามพี่อยากมีความสุขอีกไหม มันจะไม่ได้ลงนะเนี่ย
ไลฟ์นี้ก็ขออนุโมทนากับ
ใครยังไม่ได้ร่วมก็รีบร่วมนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวจะมีปฏิทิน น่าจะอาจจะหลังงานนาเยีย
หลังงาน
เดี๋ยวจะมาไลฟ์แจก
ค่ะ
ไลฟ์แจกปฏิทินนาเยีย
ค่ะ
แต่จะดูจากชื่อไลฟ์นี้แหละ
มีความขู่กันเกิดขึ้นแล้ว
500 บาทค่ะ
นี่ พี่วิชิตมาแล้ว FC ตัวจริง
พี่วิชิตเพิ่งรู้ว่าพี่วิชิตนี่เป็นพ่อน้องกัน
มาทุกไลฟ์แบบว่าติดตามตลอด
มีหน้าพ่อเป็น FC มีหน้าลูกได้บวชได้ แม่ชีการเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่น่าจะอายุ 20 เองนะ
จ้ะ
เรียน
แม่ชีอายุน้อย
แม่ชีอายุน้อยน่ารัก
เป็นทหาร
เรียนปี 3 แล้วก็คือแบบว่าไม่ได้ drop หรือว่ายังไงคือลาออก
ลาออกเลย
ค่ะ
นี่ต้องอย่างนี้รักมาเลยเหมือนเราเนี่ย <laughs> แต่เราไม่ได้รักมากลางคืนแค่นั้นแหละ
ร่วมบุญ 100 บาทมิจรินเพ็งภูดาษ
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ชีเดี๋ยวสักวันจะพาแม่ชีวัยรุ่นแม่ชีที่แบบไอเนี้ยมานั่งคุยกัน
เราต้องเตรียมตัว
อันนั้นตอนปลาย
เรามีแม่ชีที่ยังอายุไม่ถึง 20 ก็มี
ใช่ใช่
20 ต้นๆก็มี
90 ก็มี
ค่ะ
โอ้อันนี้แม่ชีน้อย
แม่ชีน้อย
สาธุค่ะ <laughs> โมมีหม่องสิลง
คุณเกียรติอนันต์นะคะ ร่วมบุญด้วย 100 บาท ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุโมทนากับทุกทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวอีก 2-3 วันเจอกันใหม่ค่ะ สาธุ
ติดตามปฏิทินไลฟ์หน้านะคะ